สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้มาพบกับผม ในช่องบ่าวเลยอินดี้นะครับ มากินข้าวนำกันพี่น้องมื้อนี้ ลาบเป็ดครับ นี่ลาบเป็ดแล้วก็ต้มเป็ดครับ กินกับข้าวเหนียวครับ ก่อนที่ไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมนำหลายๆเลยครับเด้อ ที่ตนแน่กดให้ผมนะครับกดติดตามซื่อๆก็ได้ครับ ผมกราบนะครับ กดติดตามให้ผมนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจให้คลิปต่อไป ครับผม ก็อย่าลืมจอยผมในเด้อจอยกดให้นะ ก็นี่มีลาบเป็ดกับต้มเป็ดมื้อนี้ เออ มันฮ้อนมึงเนาะควันออกหุ่นๆบ่ต้องไปบอกอย่างไรครับกินครับเพราะว่ารายการกินกินอย่างเดียว โอ้ฮ้อน ฮ้อนมึงว่า ลาบเป็ดกับต้มเป็ดเอ้ย มึงบ่นะ เผ็ดมึงมีแต่พริกแห้งแล้วนี่ อืม แซ่บอีหลี อืม โอ้ฮ้อนๆนะ โอ้ย แซ่บอีหลีพี่น้อง ต้มเป็ดกับลาบเป็ด ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเด้อ กราบที่ดีครับไว้เลยกดให้ผมเลย กดซื่อๆบ่เป็นหยังหรอกครับ
Okay.
รายการกินไม่ต้องไปบอกกินอย่างเดียว หามบอก อ๋อ อ่า เป็ดครับพี่น้องมื้อนี้กะ ไว้สนิทได้คลิปเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
Sorry now.